พอกะ เนี่ย หันแต่หัวเนี่ย โอ้ ดอกกำลังน่าฮักนะเจ้าเนาะ นี่ โอ้ย พอกระเจ้างามขนาดเลย
สามดอกเลยเจ้า หนึ่งสองสาม งามขนาด ดอกน่าฮักขนาดเจ้า พาด
ว้าว นี่ งามเจ้า พอกะพอกะ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอันนะอันนะติดหาแข็งก้า นี่ หันก็เจ้าบะมี่นอนเลยอะ ว้าว ดอกตะมุตะมิเจ้า ว้าว อืม